สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อนี่หลังจากที่เราเดินทางมา
หาคิ้ว
จากไปซื้อคิ้ว ตอนนี้เราก็แวะ
หาหนวด
ทานข้าวกันเด้อเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้ว
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าได้เนี่ย นี่ดูนางสั่งอะไร
หนวด
เห็นไหม
อือหือ
นี่แหละ อาหารเช้าของเรา เราเริ่มกินของกันเด้อ
กำลังใจก็พอแล้ว
อืม
อืมใครเรือชอบกินหนวดอืมอ่าอ่า
อืม กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนี่มีพริกน้ำปลานำเด้อเนี่ย เอาใส่ไหมพริกน้ำปลานี่พริกอยู่ข้างบนต้องเรียกพริกพริกน้ำปลาดิ
เขาเรียกน้ำปลาพริก น้ำปลาพริก
น้ำปลาต้องอยู่ข้างบนดินะถ้าน้ำปลาพริกอะ
อืมเอาที่สั่งสบายเขาให้สั่งอะไร
เด้อ สั่งอย่างเดิมนั่นแหละ
เผาเนื้อ
กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อสับ
อืม เอาไอ้สั่งก่อนทำไมหนูได้ทีหลัง
ไม่เป็นไรกินไปก่อนเลย
อ๋อ เกรงใจนะเนี่ย
ได้เลยตามสบาย
เกรงใจ
ตามบายตามบาย
เอาป้อนป้อนป้อนเอาเอาปากเอา
เอากินก่อนกินก่อนกินก่อน
แล้วป้อนแตงป้อนแตงป้อนแตง
มาแล้ว
มาเย้ว
ปึ๊บนี
อืม่ แบ่งหนวดให้
อันนี้เรา เราไม่ได้ไม่ได้ดาวเด้อเราซื้อสดเด้อเนี่ย
ไอ้หนูขอเจาะไข่แดงให้
เอายกไปนู่นก็ไปไปนู่นไปนู่นไปนู่นยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกไปนู่นเดี๋ยวมันไหลค่ะ
นี่ทำให้ดู นี่เจาะไข่แดงก็ทำอย่างนี้
ได้แล้วโดนเจาะไข่แดงแล้วไง
อืม โดนเจาะไข่แดง
เออ
นี่
ยกไปยกไป
บอเอาแค่นี้แหละ
นี่ อันนี้กะเพราเนื้อของพี่เพชรเดอร์เพราะว่าถ้าผ่านเส้นนี้ก็จะแวะร้านนี้ประจำ
ร้านเขียวแดงใช่ไหมพี่
ร้านเขียวแดง
ใช่ไหมนะร้านเขียวแดงใช่ไหม
เดี๋ยวหวาน
เขียวหวาน
เขียวหวาน
ดูดิเออวันนี้เขาไม่มีมุกกับเรา
นี่
ทุกวันเขามีมุกกับเรา
เออ ปกติจะเล่นมุกเด้อ
ฮะ ปกติเขาจะเล่นมุกพอถ่ายคลิปมุกไม่ขึ้น เอ๊ะมันเป็นไง
มุกแป๊ก
ฮะมุกแป๊กสิเออแล้วเมื่อวานหนูบอกอะไรนะหนูมาสั่งอะไรนะเขาว่าฮะ
นี่
เอาวันนี้สั่งไม่แห้งไง
อ๋อสั่งแห้งๆ
เออพอดีวันนี้มีแดดก็ไม่สั่งแห้ง
เออ ถ้ามีแดดก็ไม่สั่งแห้ง ถ้ามีแดดก็
เออ วันไหนไม่มีแดดเราก็สั่งแห้ง
เออน่ะได้ยินไหมมุกมุกไหมคะเออ
ตากแดดไม่ได้แล้ว
อืม
นั่นแหละ
แป๊ก
แปลกอย่างนั้นแหละ
แป๊ก
อย่างนั้นแหละถึงคุยกันรู้เรื่องอ่ะ ถึงชอบมาร้านเนี่ย
นี่เห็นไหม
เข้ามาต้องมีมุก นี่ไอ้ายดูไข่แดง
วันไหนไม่มีแดดเราก็ไม่สั่ง
อืมมันก็อย่างเงี้ยแหละ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันเด้อ
เนาะ
เลยไม่มุกด้วยเลย
เลยไม่มุกไม่แม็กเลย
อืม
เพราะหิวแหมมาถึงก็โอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ย
อืม
อืมเลยมุกไม่เป็นเลย
บ่มีเวลาเล่นมุก
ก็มีเวลาเล่นมุกเงียบกริบสองคน อื มันเหงาเด้ไม่ได้ยินเสียงแม่ค้าเนี่ยเด้
นี่เด้อกะเพราเนื้อสับของพี่เพชร อันนี้ก็ซื้อจาก
ครับ
ไปเผื่อพ่อแล้วล่ะ เพราะว่าช่างมาสามคนวันนี้
มีโซดาค่ะ
มีโซดา มีพี่ปุ้ย แล้วก็พ่อพรเด้อ
มีกาแฟ นี่ เดี๋ยวบอก บอกอะไรให้ ไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้วล่ะ มาเฟียน้อยอ่ะ
ไปหลังบ้านแล้วหา
รู้ว่าเมื่อกี้มันทำอะไรหนู หนูไม่สนใจมันเอาหัวมาชนหนู
หา
ทักทาย
หาที่นอนแล้ว
ทักทายทักทาย
ทำไมวันนี้ไม่ทักทายใช่ไหมสนใจเลยใช่ไหม
เออ เออ วันนี้ทำไมไม่สนใจค่อย พอหนูแกล้งไม่สนใจมัน มันยกขาจะฉี่เสร็จหนูบอกฮะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วหนีไปนอนหลังบ้านแล้ว
หนีไปนอนแล้ว งอน
นอนแล้วเขาไปนอนแล้ว
นอน งอน
ห้องนอนห้องตรงนั้น
อืมมากินข้าวเด้อกินข้าว
ดีถ้าเราได้ยิน
อืมอ๋อปิดคลิปไปไหนแล้ว
หนูอยากจะบอกแม่ค้าอะไรรู้ป่ะติดแอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งอะรอด
ให้ทางนี้ถูกก่อนซะ
ให้หนูให้หนูถูกก่อนจ้า bye bye จบคลิปก่อนเด้อ FC เด้อกินข้าวก่อนเด้อ
โอ้ยถูกกะ